สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ ถ้าบูชตัวนี้แตก สายเกียร์ก็จะหลุดออกจากคันเกียร์ แล้วปัญหาที่เกิดก็คือเราจะเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะ
โอเคตอนนี้เราก็ตัดนะครับให้ความกว้างมันใกล้เคียงกับช่วงความหนาของหัวสายตรงนี้ ก็สวมเข้าไป นะ โอเค อ่า หมดละตัวแกนหัวสายเรียบร้อยแล้วนะ อ่าอันนี้มันก็จะไม่ค่อยโยกเยกละทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาแหวนตัว E ตัวเนี้ยล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็บีบเข้าไปให้มันล็อกอยู่นะ ชูบ นี่ ครับมันก็จะล็อกอยู่ท่านี้ อ่าไม่หลุดละ ทีนี้อยู่แน่นแล้วครับอ่าลองขยับเกียร์ครับ อืม โอเคครับ สายเกียร์ทำงานได้ปกติเรียบร้อย